เส้นทางในการเดินทาง พบเจออุปสรรคแล้วนี่ โอ้โห ค่อยเอาค่อยเอา เจ้ายังมาอาบน้ำแล้วก็เอาตุ๊กแบบนี้ไปตักน้ำอยู่เนาะ <laughs> จีแขนอีกแล้ว ลบปงมาดูกี่
สาว
โลสาวพัน คนงามตำส้มคนงามตำส้มเสียบ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะนุ่นกา มีโอกาสดีเนาะพี่น้องกาสิได้พาพี่น้องหันไปยามพี่น้องของนุ่นเนาะที่บ้านหัวน้ำบากเนาะกาจะอยู่จากอ่าจากหมู่บ้านนุ่นหันนะไปพุ่นนะก็ไกลเติบแล้วก็อีกอย่างมันเป็นทางรถสำรองทางดินแดงหันนะนี่ทางก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะอันนี้นุ่นก็ขี่รถมาได้ระยะหนึ่งเนาะมาเจอมาเจอต้นไฮนี่บักใหญ่เนาะก็คือมาพักผ่อนอยู่นี่หน่อยนึงเนาะนี่ มาแวะพักรถเพราะว่าเฮาขี่รถจากบ้านเฮาพุ่นน่ะมาก็ไกลเติบเนาะเรามาฮอดบนนี้ก็รู้สึกว่ามันเย็นดีเนาะก็เลยแบบว่าพักหน่อยนึงก่อนเมื่อยเนาะแล้วก็เดี๋ยวนุ่นหั่นสิพาพี่น้องอันไปยามพี่น้องของนุ่นหั่นน่ะอยู่หัวน้ำบากหั่นเนาะเพราะว่าเพิ่นจะมีงานมีหยังหั่นนะให้เฮาไปซอยเวียกเนาะนุ่นก็ บ่ได้ไปยามพี่น้องหั่นน่ะได้ประมาณสี่ปีแล้วเนาะน่าจะจื้อได้ว่าสี่ปีที่แล้วที่นุ่นเคยไปเนาะไปกับพ่อกับแม่แต่ว่ามื้อนี้หั่น นุ่นกับอ่าน้องสายนุ่นหันสิพากันไปซอยเวียกเพราะว่าเพิ่นก็จะมีเวียกมีงานอยู่บ้านเพิ่นก็ได้อ่าทักบอกเนาะแล้วก็ได้โทรบอกอีพ่ออีแม่หั่นแหละแต่ว่าพ่อแม่หั่นบ่ทันมาเพราะว่ามีหลานน้อยหันนะอยู่เฮือนก็เลยแบบส่งตัวแทนมาเนาะแล้วก็นุ่นกับน้องสายก็บ่รอช้าพากันเดินทางแบบจะนี่เลยแหละเส้นทางเนาะ ก็หมู่บ้านเขาเจ้าจะอยู่เทิงอัน อันหน่วยเขาหน่วยนั่นเนาะมันจะลงไปหั่นก็จะแม่นแต่ว่า อยู่บ้านนู่นเราอยู่ฝั่งพุ่นสินะ <laughs> แล้ววันนี้เฮาสิมาเจอกันนี่มาโคจรเจอกันมันก็ค่อนข้างยุ่งยากเพราะว่าแต่ละมื้อกับผู้ใดก็ซอกอยู่หากินคือเว้าเลยเฮาเฮ็ดเวียกอันเฮ็ดเวียกเฮ็ดแม่นหยังหันนะมันก็แม่นช่วงฤดูคือกันหันนะบ่ค่อยได้ไปยามกันก็เลยแบบว่ามื้อนี้ก็แล้วหัวแล้วสวนแด่แล้วอีกอย่างก็เพิ่นก็มีงานเนาะเฮาก็สิไปซอยเวียกซอยงานเพิ่นเดี๋ยวนุ่นสิพาพี่น้องหั่นเบิ่งบรรยากาศในการเดินทางแล้วก็ไปเบิ่งหมู่บ้านกลางหุบเขาเนาะมันจะเจอหมู่บ้านหนึ่งพูดอยู่พี่ก็มันจะเห็นน้อยนึงแต่ว่ามัน มันจะเห็นแบบระยะไกลๆแต่ว่าบนจุดที่เราจะไปหั่นน่ะก็ยังไกลเติบเนาะเดี๋ยวบ่เว้าหลายยายห่างเดี๋ยวนุ่นสิพาพี่น้องหันเดินทางกันเลยเนาะนี่รถจักรของเฮาเฮา เฮาขี่มาก็แบบ ย่านอยู่ย่านเพราะว่ามันมันต่ำบนนี่นะ แล้วก็อีกอย่างทางมันสั้นเนาะอยู่พี่หันนุ่นก็สิลองพาพี่น้องไปเบิ่งเบิ่งเพราะว่าจุดอ่าที่นุ่นเคยไปสี่ปีที่แล้วนะ นุ่นฮู้ว่าสองจุดที่มันหนักๆสุดๆเลยแต่ว่าบ่แน่ใจว่าเพิ่นสิแปลงแล้วบ่เนาะเพิ่นสิซ่อมแปลงแล้วบ่คันว่าเพิ่นบ่ซ่อมแปลงก็จะยังคือเก่าหั่นแหละเดี๋ยวสิเป็นแนวใดสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศในการเดินทางนำกันเลยเนาะไปกันเลย นี่เนาะตอนนี้ก็เริ่มออกเดินทางต่อเนาะหลังจากที่พักช่วงระยะหนึ่งเนาะ ก็รู้สึกว่าเย็นแล้วก็เริ่มเซียน เซียน ค่ำเนาะเพราะว่ามื้อเวียกหันจะเป็นมื้ออื่นพุ่นแต่ว่าเราเดินทางตั้งแต่มื้อนี้เพราะว่ามันอยู่ไกลกันเนาะ เราจำเป็นต้องได้ไปก่อน มื้อหันคันว่าไปมื้ออื่นเราก็จะบ่ทันเนาะเส้นทางมันจะเป็นแบบนี้เลยนี่ พี่น้องกันเนาะบ่ว่าจะอยู่ไกลหรือว่าอยู่ไกลเราก็ต้องได้มาเนาะนี่แบบนี้ โอ้โห นี่มันมันสำปะหลังเขายังบ่แล้วนะแถวนี้นี่ แบบนี้แหละเนาะเส้นทางหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านจากบ่อนนี้ไปบ่อนหันเนาะส่วนหลายก็จะเป็นทางดินแดงแบบนี้ บรรยากาศมื้อนี้คือ ก็ดีเนาะเพราะว่าเราเดินทางก็ค่อนข้างประมาณ อยากแลงหน่อยนึงแล้วเนาะสามโมงปลายแล้ว นี่ อากาศดีเนาะบางจุดก็ร่มเย็น นี่พี่น้องเห็นหุบ อันหน่วยเขาข้างหน้าบ่ที่แบบสูงๆอะนะอยู่หลังนั่นเลย <laughs> เขาจะไปจุดนั่นเลย โอ้ ทางมันสั้นเนาะรถเฮาบ่ได้เลยมันบ่แม่นรถคัดเลขเนาะ ใจเย็นๆเด้อ อืม อืมแบบนี้เลยเนาะ ค่อยๆไป ส่วนหลายอ่าตามเส้นทางเส้นนี้เนาะ ก็จะเป็นอ่า ศูนย์เลี้ยงวัวของคนอยู่ อ่าคนอยู่แถวบ้านนี่เนาะมันจะมีบ้านน้อยๆอยู่แถวนี้แหละ แต่เป็นบ้านคนม้งเนาะเพิ่นอยู่สี่ห้าครอบครัวนี่แหละตอนที่เรามาเมื่อกี้เราเห็นทางหน้าพุ่นเนาะ นี่ นี่เห็นคนย่างบ่นี่ เพิ่นไปซื้อเครื่องอยู่ อ่า แถวบ้านใหญ่เนาะทางหน้าพุ่นนี่เดินทางกลับแบบนี้เลย มาเป็นครอบครัวเลยเนาะซื้อเครื่องซื้อของจะนี่แหละพี่น้องอยู่บ้านนอกนะเวลาเฮาไปหาเงินได้เงินเนาะตัดแขมตัดหยังได้เงินเฮาก็ออกไปในเมืองก็ไปซื้อเครื่องจะได้ติ้วกินมาตามทางเนาะนี่เนาะเดินทางมาก็จะมาเจอกับห้วยน้ำแบบนี้เลยนี่โอ้จะขึ้นทางพุ่นยากอยู่เด้อโอ้จอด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 บ่ได้บ่ได้นะนี่โอ้นี่นี่ต้องได้ไปฟังนั่นขึ้นเมือได้อยู่อ่ะนี่เนาะเส้นทางในการเดินทางพบเจออุปสรรคแล้วนี่โอ้โหค่อยเอาค่อยเอาโอ้ก่อนสิขึ้นเนาะจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบว่าลำบากสุดๆเลยเส้นทางจะแบบนี้เลยเนาะมันจะได้ย่างไปเรื่อยๆ <laughs> โอ้โหรอด้วย <laughs> โอเคได้แล้วเนาะ <laughs> ได้ขึ้นรถแล้วแต่ใจเนี่ยโอ้โหบืนนี่เส้นทางการเดินทางของเรามันก็ค่อนข้างจะลำบากพอสมควรเนาะแต่ว่าจุดนี้หันแต่ก่อนหันหนักพอสมควรแต่ว่าเดี๋ยวนี้หันโอเคขึ้นแล้วซ้ำนี่เนาะเข้าไปยังได้ทำอิฐตอนสิมานี่ก็ยังคิดกังวลใจบนนี่แหละแต่ว่ามาก็ได้อยู่เนาะโอ้เส้นทางนี่แบบนี้เนาะไปนี่ก็เจอบ้านคนก็ดำเล็กดำน้อยซื่อเนาะส่วนหลายก็เพิ่นมาอยู่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะอยู่ป่าแบบนี้อยู่บ้านก็บ่มีหยังซอกนี่เนาะเราเดินทางมาเรื่อยๆก็จะมาเจอกับหมู่บ้านแห่งนี้เนาะก็จะเป็นบ้านยาวเนาะเขาเจ้าเอิ้นบ้านยาวใหญ่เนาะนี่ก็จะมีผู้คนอาศัยอยู่กลางหุบเขาแบบนี้เลยพี่น้องเนาะตอนทำอิฐเข้ามาทางนี้นะน่าจะบ่มีบ้านเลยนะแต่ว่าเข้ามาก็เห็นมีบ้านคนผู้คนมาเรื่อยๆเลยเนาะนี่เด็กน้อยมันก็จะอาศัยอยู่แบบนี้เลยเนาะโอ้โหอาบน้ำสางอาบน้ำก๊อกเนาะที่เฮือนนี่บ้านเฮือนก็จะอยู่ห่างๆกันแบบนี้เลยพี่น้องแต่ว่ามายามฝนนี่งามเนาะยามแดดแบบนี้บ่ปานใดนี่ผู้คนก็ยังมาตักน้ำแบบนี้นี่เด็กน้อยก็จับตุกตักน้ำอยู่เนาะ เราเดินทางมาก็จะมาเจอกับสองหมู่บ้านเนาะหมู่บ้านทำอิฐหันเป็นหมู่บ้านมีสี่ห้าหลังเรือนเนาะจะเป็นสนามเนาะเขาเจ้าเอิ้นอันนี้เป็นหมู่บ้านแทนเลยเนาะ นี่ อืม อ๋อบ้านยาวใหญ่อันนี้นะ นี่จะเป็นหมู่บ้านที่มีคนหลายที่สุดแล้วเนาะคันแม่นบ้านยาวใหญ่นี่ ไปซื่อๆโลด โอ้โห <laughs> นี่ นี่เขาเจ้ายังมาอาบน้ำแล้วก็เอาตุ๊กแบบนี้ไปตักน้ำอยู่เนาะ <laughs> อืม เส้นทางเนาะ ก็ค่อนข้างลำบากแต่ว่าผู้คนก็ยังอาศัยอยู่ข้างในเนาะยังมีหลายอยู่ในหมู่บ้านนี่จะมีสองชนเผ่าที่อยู่ในบ้านยาวใหญ่เนาะก็จะเป็นชนเผ่ากะมุกับชนเผ่าม้งเนาะอยู่ร่วมกันเลย นี่ นี่พี่น้องจะเห็นเด็กน้อยทับแขมนี่ เราอยากได้เงินเนาะอยู่นอกนี่เขาเจ้าจะมาทับแขมแบบนี้เลย นี่เขาจะข้ามไปแล้ว นี่เนาะพี่น้องกะเฮาเดินทางกะมากะ โดนเติบเนาะตอนนี้ก็ใช้เวลาในการเดินทางนี่ก็น่าจะเกือบว่าเกือบฮอดสองชั่วโมงเนาะเพราะว่าเส้นทางมันค่อนข้างเปื้อนเดี๋ยวนุ่นจะให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าแม่นบ้านหยังเนาะนี่ หอป้ายบ้านหัวน้ำบากเนาะเมืองไซแขวงอุดมไซเนาะพี่น้อง นี่เนาะ เฮาก็มาฮอดแถวอันเทิงๆบ้านนี่แหละพี่น้อง นี่ ก็จะประมาณนี้เลย เส้นทางก็ค่อนข้างลำบากเนาะในการเดินทางของเฮาเนาะ คันว่าเส้นทางบ่ลำบากนี่เฮาก็น่าจะฮอดไวกว่านี้ อันนี้ก็ฮอดตอนประมาณหัวแลงหน่อยนึงแล้วเนาะ สิมืดเนาะ ประมาณห้าโมงได้แล้วก็ห้าโมงปลาย นี่ หมู่บ้านก็จะเป็นหมู่บ้านกลางหุบเขาแบบนี้เลยพี่น้อง นี่ ภูเขาอ้อมรอบเนาะบ่นึกว่าสิมีบ้านเนาะว้ายสั่นอีกอยากปล่อยไม่ปล่อยเลยไปนอนอยู่ลุมพุ่นทั้งสองคน <laughs> โอ้โห ทางชันเนาะ นี่ โอ้เป็นหมู่บ้านที่ อ่าค่อนข้างใหญ่นิดนึงเนาะ มีไฟฮอดแล้ว อืม สิตก ทิ้งในที่สุดเราก็มาถึง แต่ยังบ่รู้ว่าจะไปไสขี่รถไปลุมก่อนก็ได้ นี่ เราจะไปเอ่อซอกพักอยู่เรือนพี่น้องเรา คือว่าอยู่ลุ่มนี่นะ <laughs> บ่ต้องขี่ไวกายลืมก็ ก็แม่นหลังนี้ ตอนนี้เนาะมาฮอดเรือนพี่น้องแล้ว ว่าว่าสิมาพักอยู่นี่เนาะเพราะว่า อันอยู่เรือนที่อันเป็นพี่น้องเขาเจ้ามีงานหั้นน่ะเราก็บ่ได้ไปอยู่พุ่นเพราะว่ามีคนหลายคนหั้นน่ะแล้วก็เราก็สิไปซอยเวียกเพิ่นอยู่พุ่นแต่ว่าเราสิเอาเครื่องมาเมียนอยู่นี่เนาะ จีแคมอีกแล้วลบปงมาดกี
โล
โลสาวพัน เขี่ยจะเบื่อนหกเจ็ดสิบ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องไปวางแล้วก็เราจะไปซอยเวียกอยู่อัน อยู่เทิงพุ่นแหละเฮือนเขาเจ้าก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะ <laughs> ตอนนี้นุ่นก็เอาเครื่องเอาของเนาะเมียนอยู่เฮือนพี่น้องแล้วก็ สิพาพี่น้องลองเข้ามาสำรวจ <laughs> อยู่ในภายในบ้านเนาะเพราะว่า เข้ามาในรอบสี่ปีก็อยากมาเห็นวันนี้วันนั้นเนาะมาเบิ่งเขา <laughs> อยู่ในบ้าน แล้วก็ลวดไปช่วยเวียกพี่น้องอยู่อันเฮือนเขาเจ้าเลยเนาะเฮือนเจ้าสาวเนาะอยู่ในบ้านก็จะเป็นอันทางปูยางบ่ดีๆเนาะแต่ว่าต่างจากเส้นทางที่เรามาเนาะคือทางเปื้อนแฮงเนาะ อืม เราก็จะ ขี่มาเรื่อยๆเนาะพาพี่น้องมาโละอยู่ในบ้าน โอ้ ใหญ่เนาะในบ้าน ตอนนั้นนุ่นมาหั่นน่ะ ยังยังเป็นทางแดงหมดเนาะ <laughs> แบบนี้ก็ยังเป็นทางแดงหมดแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขา เฮ็ดเป็นแบบแปลงเป็นทางนี่หมดเนาะทางยางดีสุดเลย โอ้ยบ้านนุ่นยัง <laughs> บ้านนุ่นอยู่อันติดทางแต่ว่ายังบ่มีทางแบบนี้เนาะ ตอนนี้นุ่นก็มาฮอดเฮือนเจ้าสาวเนาะอันนั้นแม่เจ้าสาวพากันเฮ็ดฝ้ายมัดแขนเนาะนี่ประมาณนี้เลยเนาะเบี้ย <laughs> เบี้ยหลายสุด นี่ นี่ก็เพิ่นใจผักหอมผักแพรวอหย่างเนาะ นี่
ตอนสามเสียปากกาเลือดอีกแต่ก็เนี่ยละไม่ก็ทำจบไรนะเด็ด
มาเบิ่งเฮือนครัวเพิ่นทำเพิ่นเฮ็ดหยังกิน โอ้โหมาปิ้นนี่หมู่หัวหน้าแก๊ง ดี แต่ละคน มาดีนะเลยนี่ คนงามตำส้มคนงามตำส้มแซ่บ อันนี้จะเป็นเฮือนครัวกับเจ้าเนาะก็จะมีอันพี่น้องเนาะญาติพี่น้องทั้งอัน ฝั่งเฮานี่แหละมาซอยกันแต่งกิน อยู่พี่เนาะล้างผักล้างมีนี่อะไรเฮ็ดหยังก็มีหลายคน นี่เนาะอันนี้ เอื้อย เอื้อยเพิ่นมาก่อนหมู่เนาะ คนที่มาเกี่ยมผักเกี่ยมหมีผู้สาวอีกนี่คนอยู่บ้านนี่เนาะมื้ออื่นเฮาสิพาอ่าทุกคนไปรู้จักกับผู้สาว <laughs> มื้ออื่นจังเบิ่งมื้อนี้นะหน้ามีฝ้า <laughs> นี่เนาะ แบบเกียมผ้าเกียมอย่างเนาะเนียนหมักทั่วเนาะที่แบบว่าเพิ่นใจ เสียน ลวกเนาะมื้ออื่นนี่ผักผักหยังก็หลายหลายเนาะ คนที่แบบ นี่เพิ่นก็มาช่วยกันแบบนี้เลยเนาะ อันนี้บ่ได้จ้างเด้อมาช่วยกันหมักทั่วนี่บักหลายเป่า นี่ แต่ละคนเนาะมาช่วยกันแบบนี้ ผักกับเนาะ กับเก็บอยู่นา โอ้ แบบนี้เลย ผู้ใดได้เคยเห็นผักแบบนี้เนาะ นี่คนงามก็มาเนาะมื้อนี้คนงามลูกหนึงก็มา นี่เนาะหมู่ที่มานำกันนางนิด นี่เนาะอันนี้ก็เป็นเวลาตอนค่ำหลังจากที่เฮาแล้วเวียกเนาะก็มีเด็กๆมาช่วยเวียกหลายคน แล้วก็เฮามีลาบป่าเนาะลาบปลาดิบกับสุกแล้วก็แกงป่าเนาะที่แบบต้อนรับ เฮานี่ก็มานั่งกินข้าวเนาะสามัคคีหลายๆคนเลยตอนรอบแรกนี่เนาะก็จะเป็นพี่น้องทางไกลเนาะที่มาร่วมงานมื้ออื่น อันนี้ก็นุ่นเนาะนุ่นก็จะ กินข้าวเนาะพี่น้องมาเลยเนาะกินข้าวตอนค่ำนำกันเพราะว่า <laughs> หลายๆคนเมาเวียกอยู่เนาะแล้วก็เฮาก็ได้กลับไปนุ่งเสื้อยาวอากาศเริ่มหนาวแฮงหน่อยพี่เดี๋ยว มากันเลยกินข้าว <laughs> โดยเนาะตอนนี้ก็คือกินข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็เป็นเวลาตอนค่ำเนาะแต่ว่าคนอื่นอาจ คนที่ยังบ่กินเขาเจ้าก็จะมากินตามหลังเนาะเฮาเมียนแล้วก็ก็ห่างไมค์กินตามหลังปกติเนาะคันว่าเฮามาแบบนี้ก็จะบ่มีพิทอกพิธีมีหยังหลายเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ต้อนรับพี่น้องทางไกลอย่างดีเนาะก็แต่งอยู่ครัวกินคือว่ากินข้าวก็อิ่มแล้วเนาะแล้วก็จะไปใจพักใจมีต่อเนาะมื้ออื่นตอนเช้าน่าจะมีเวียกแต่เช้าพู้นแหละถือว่ามื้อนี้เนาะนุ่นก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องไปกันเด้อบ๊ายบาย